ครับ แล้วก็มาถึงการบรรยายสรุปเนนะครับ ครั้งที่สามวิชากฎหมายอาญา ในข้อห้าแล้วก็ข้อหกนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มกันที่มาตราสองแปดเก้าในวงเล็บหกแล้วก็วงเล็บเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูฎีกาสำคัญสำคัญกันครับ ครับ ในมาตราสองแปดเก้าก็มีฎีกาที่สำคัญสำคัญครับ ยกตัวอย่างมาสามตัวอย่างด้วยกันนะครับ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นฎีกาที่ สามห้าเจ็ดทับสองห้าสามสอง นะครับ จำเลยใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายโดยเจตนาฆ่า เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายได้รับอันตรายสาหัส จำเลยมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้เสียหาย แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าเจ็ด อีบทหนึ่งนะครับ จำเลยใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายโดยเจตนาฆ่าเพื่อความสะดวกในการที่จะทำความผิด ฐานลักทรัพย์ของผู้เสียหาย เมื่อผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัส การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บหกนะครับ ประกอบมาตรา แปดสิบ ไม่ใช่ สองแปดเก้า อนุมาตรา เจ็ด ซึ่งเป็นการฆ่าเพราะได้กระทำความผิดอื่นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีฎีกา หนึ่งเก้าแปดห้าทับสองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ จำเลยยิงเพื่อเอาทรัพย์แต่ยังไม่ได้ทรัพย์ อันนี้ก็เป็นพยายามนะครับ แล้วก็ฎีกา เก้าเจ็ดห้าทับสองห้าศูนย์แปด จำเลยกับพวกร่วมกันฉุดคร่าผู้เสียหายเพื่อประโยชน์ของจำเลยที่จะทำอนาจารและข่มขืนกระทำชำเรา ขณะที่จำเลยทำผิดฐานฉุดคร่ายังไม่สำเร็จ บิดาผู้เสียหายวิ่งติดตามไปเพื่อขัดขวาง จำเลยสั่งให้พวกของจำเลย ใช้อาวุธปืนยิงบิดาผู้เสียหายถึงแก่ความตายดังนี้ จำเลยผิดฐาน ร่วมเป็นตัวการฆ่าเพื่อให้เป็นความสะดวกในการที่จำเลยกับพวก จะทำการฉุดคร่าผู้เสียหายและเพื่อจำเลยจะได้ตัวผู้เสียหายไว้เพื่อทำอนาจารและข่มขืนกระทำชำเราอันเป็นผลประโยชน์อันเกิดแต่การกระทำความผิดตามมาตรา สองแปดเก้า วงเล็บหกและวงเล็บเจ็ด สำหรับเรื่องความแตกต่างระหว่างมาตรา สองแปดเก้า อนุหก แล้วก็อนุเจ็ดนะครับ ในอนุหกเนี่ยฆ่าผู้อื่นเนี่ยเพื่อจะเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่นเนี่ย ความผิดอย่างอื่นอันน่าจะเป็นความผิดทางอาญาแม้จะเป็นความผิดลหุโทษก็อยู่ในความหมายนี้นะครับ มีข้อสังเกตอยู่สองประการนะครับคือ ต้องมีเจตนาพิเศษ เพื่อตระเตรียมการกระทำความผิดอย่างอื่นหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิดอย่างอื่น ถ้าไม่มีเจตนาพิเศษก็ไม่เข้ามาตรา สองแปดเก้า อนุหก ประการที่สองครับมาตรา สองแปดเก้า อนุหกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไม่มีการกระทำความผิดอย่างอื่นเกิดขึ้น ต่างกับอนุเจ็ดซึ่งจะต้องมีความผิดเกิดอื่นเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว จึงมีการฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ เพื่อปกปิดการกระทำความผิดหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญา ในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้นะครับ ความผิดอย่างอื่นที่มุ่งหมายที่กระทำอาจหมายถึง ความผิดอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นกรรมเดียวกันหรือว่าต่างกรรมก็ได้ ส่วนในมาตรา สองแปดเก้า อนุเจ็ดนะครับ จะมีข้อสังเกต สี่ ประการนะครับ ก็คือ หนึ่ง ฆ่าเพื่อจะเอาผลประโยชน์ สอง ฆ่าเพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ ต่างจากข้อหนึ่งตรงที่ว่า ข้อหนึ่งยังไม่ได้ผลประโยชน์ จึงต้องฆ่าเพื่อจะเอาผลประโยชน์นะครับ ส่วนข้อสองนั้นได้ผลประโยชน์เอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าจะเอายึดผลประโยชน์นั้นต่อไปนะ จึงฆ่าโดยมีเจตนาดังกล่าวนะครับ อันที่สาม เพื่อปกปิดความผิดของตน เช่น กลักทรัพย์ขอ มีคนมาเห็นกอไก่ จึงฆ่าผู้นั้นเสียนะครับ ข้อสี่นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำ เช่น กลักทรัพย์และยิงเจ้าทรัพย์ที่วิ่งไล่ตามจับนะครับ แล้วก็คำว่าผลประโยชน์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผลประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ก็จะเห็นได้จากกรณีที่มีการฉุดคร่าอนาจารและได้ฆ่าผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ในการที่จะเอาตัวผู้ที่ถูกฆ่าไว้ข่มขืนต่อไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เสริมสรุปให้นิดนึงครับ เปรียบเทียบข้อกฎหมายกรณีเป็นเจ้าพนักงานกระทำความ ให้ผู้อื่นเนี่ยเสียชีวิตนะครับ อย่างทางการกล่าวหาก็จะมีทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนในทางการต่อสู้ของผู้ต้องหาก็จะมีด้านขวานะครับ อลองไปศึกษากันดูนะครับ เดี๋ยวจดตามเลยนะครับ แล้วก็มีความสำคัญของมาตรา สองแปดเก้า นะครับ ก็เป็นเรื่องในเหตุฉกรรจ์นะครับ ก็สรุปตามภาพได้ดังนี้นะครับ ก็คือ เอ่อถ้าการฆ่าหรือทำร้ายต้องด้วยลักษณะหนึ่ง ลักษณะใดตาม มาตรา สองแปดเก้า นะครับ การปรับบทวินิจฉัยต้องเป็นไปตามภาพนะครับ ในที่แรกครับ สมมติว่านายดำเจตนาฆ่านายแดง ถ้าบรรลุผลนายดำก็ต้องรับผิดตามมาตรา สองแปดแปด แต่ถ้านายแดงเป็นบิดาของนายดำอย่างนี้ครับ ต้องปรับเป็นมาตรา สองแปดเก้า นะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ถ้านายดำ เพียงแต่มีเจตนาทำร้ายนายแดงบิดาของตน แต่ผลเนี่ยคือความตายนะครับ ต้องปรับบทไปตามมาตรา สองเก้าศูนย์ วรรคสองนะครับ แต่หากว่าหากนายดำเนี่ยทำร้ายนายแดงบิดาของตนแล้ว ผลจากการทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำเนี่ย รับอันตรายสาหัสนะครับ ต้องระวังให้หนักนะครับ เพราะต้องปรับ มาตรา สองเก้าแปด นะครับ แล้วถ้านายดำเจตนาทำร้ายนายแดงบิดาของตนนะครับ เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นายแดงต้องรับผิดตามมาตรา สองเก้าหก นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ การนายดำมีเจตนาทำร้ายบิดา ของตนนะครับ แต่ว่าการทำร้ายเนี่ยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจนี่นะครับ ก็ใช้ได้เพียง สามเก้าหนึ่ง นะครับ ก็มาที่อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับไปที่มาตราสองเก้าศูนย์นะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะครับก็คือผู้ใด ทำร้ายแล้วก็ผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย องค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ที่สี่ครับเจตนาครับทำร้ายก็เป็นองค์ประกอบภายในนะครับ แล้วก็ข้อพิจารณาตามมาตราสองเก้าศูนย์นะครับต้องมาจากมาตราสองเก้าห้าเท่านั้นนะครับ สอง เป็นบทที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับ นี้อาจารย์จิตติเห็นว่าไม่ใช่นะครับต้องใช้ทฤษฎีเงื่อนไขครับว่างั้น เดี๋ยวเราไปดูฎีกา ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก กันครับ ดูกันว่าเงื่อนไขนั้นคืออะไรนะครับตัวอย่างนะครับ จำเลยเนี่ยพยายามข่มขืน กระทำชำเราผู้ตายนะครับโดยใช้กำลังประทุษร้าย ผู้ตายก็หมดสติไปนะครับจำเลยก็เข้าใจว่าผู้ตายเนี่ย ตายไปแล้วนะครับก็เอาผู้ตายไปทิ้งลงอ่างเก็บน้ำครับ เช่นนี้จำเลยมีความผิดฐานฆ่าผู้ตายโดยเจตนาหรือไม่นะครับคำตอบข้อนี้ครับ ศาลเห็นว่านะครับจำเลยไม่มีความผิดฐานฆ่าผู้ตายโดยเจตนาแต่จำเลยมีความผิดฐานประมาทเป็นอ่า เป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายนะครับเนื่องจากการไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด เท่ากับขาดเจตนาในการกระทำความผิดฐานนั้น แต่อย่างไรก็ตามหากการไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดนั้นเกิดจากความประมาท และเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้รับโทษเพราะกระทำโดยประมาทผู้กระทำก็ต้องรับโทษฐานประมาทครับ ก็หลักในการตอบข้อสอบวิชากฎหมายอาญานะครับ ก็ยึดหลัก กับ อ่า จากหลักการเดียวกันกับการเขียนคำพิพากษาของศาลเลยนะครับ ก็คือหนึ่งต้องวางหลักกฎหมายอธิบายหลักกฎหมายแล้วก็ปรับข้อเท็จจริงเข้ากับหลักกฎหมายนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็ต้องสรุปผลว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่นะครับ อย่างฎีกา ห้าเจ็ดสองเก้าทับสองห้าห้าหก นะครับ ข้อเท็จจริงก็จะมีอยู่ว่า วันเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับจำเลยที่หนึ่งและผู้ตาย พากันไปดื่มสุราที่บ้านนายสอเสือ มีนายจอจานนางดอเด็กและนางสาวทอทงและก็นางออ่าง พี่สาวของจำเลยที่สองร่วมดื่มในวงสุรา จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจึงเลิกดื่ม นายสาวสอเสือเนี่ยไปบอกกับจำเลยที่หนึ่ง ไปส่งผู้ตายเนี่ยครับ แล้วจำเลยที่หนึ่งและผู้ตายออกจากบ้านไปด้วยกันเนี่ยคืนนั้นผู้ตายไม่ได้กลับบ้าน วันที่ห้าตุลาสองห้าห้าสองเวลาประมาณบ่ายโมงครับ มีผู้พบศพผู้ตายในอ่างเก็บน้ำห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร ต่อมานายแพทย์จอจานนะครับ ได้ทำการตรวจพิสูจน์และลงความเห็นว่าผู้ตายถูกทำร้ายศีรษะด้านขวามีรอยช้ำนะครับ คอด้านขวามีรอยช้ำของกล้ามเนื้อ หน้าอกมีรอยช้ำกระดูกซี่โครงขวาหัก ตั้งแต่ซี่ที่สามถึงซี่ที่เจ็ด กระดูกซี่โครงซ้ายหักตั้งแต่ซี่ที่หกถึงซี่ที่เก้า ตับมีรอยฉีกขาดพบโลหิตตกในช่องท้อง สันนิษฐานว่าโลหิตออกเพราะตับอักเสบ และตรวจพบสิ่งแปลกปลอมในถุงลมปอดเชื่อว่าผู้ตายสำลักน้ำนะครับ แสดงว่าขณะจมน้ำยังมีชีวิต และสำลักเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปอดนะครับ สรุปการตายก็ตายเนื่องมาจากการจมน้ำนะครับ ตามรายงานการตรวจพิสูจน์ ครับ ต่อมานะครับ พนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นโจทยื่นฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามมาตรา สามสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองเจ็ดหก สองแปดแปด แล้วก็ สองแปดเก้า อนุเจ็ดนะครับ และริบรถจักรยานยนต์ของกลางนะครับ พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องได้ครับ ต้องมีการสอบสวนมาโดยชอบแล้วนะครับ การสอบสวนที่ชอบประกอบด้วยหลัก คนท้องชอบร้องหานะครับ ก่อนในข้อที่สามนะครับ จำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้การรับสารภาพในข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับ เพื่อปกปิดความผิดหรือหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำไว้ ส่วนข้อหาข่มขืนกระทำชำเราให้การปฏิเสธว่ากระทำความผิดฐานพยายามข่มขืนกระทำชำเรานั้น ฐานกระทำชำเราเท่านั้นนะครับ ส่วนจำเลยที่สองให้การปฏิเสธนะครับ ในข้อ สามจุดหนึ่ง ครับ การรับสภาพการรับสารภาพของจำเลยเช่นนี้ หลักกฎหมายที่จะใช้พิจารณาคือปวิอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดหก นะครับ ก่อนที่จำเลยจะยื่นคำให้การนั้น ปวิอาญาที่จะนำมาประกอบ มาด้วยปวิอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดสาม และ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ คดีนี้ครับ ในข้อสี่ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามมาตรา สองเจ็ดหก วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา แปดสิบ และ สองแปดแปด เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้เรียงกระทงลงโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานฆ่าผู้อื่นนะครับ ลงโทษประหารชีวิต ฐานพยายามข่มขืนกระทำชำเรานะครับ ลงโทษจำคุก แปด ปี จำเลยที่หนึ่งให้การสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับ ฐานฆ่าส่วนฐานฆ่าผู้อื่นเนี่ยคงจำคุกตลอดชีวิต ฐานพยายามข่มขืนกระทำชำเราก็คงจำคุก สี่ ปีนะครับ เมื่อลงโทษจำคุกตลอดชีวิตในความผิดกระทงแรกแล้ว ไม่อาจนำโทษจำคุกในกระทงหลังมารวมได้อีกนะครับ คงจำคุกจำเลยที่หนึ่งตลอดชีวิตสถานเดียวนะครับ ส่วนจำเลยที่สองก็ยกฟ้องนะครับ แล้วก็ผลของคำพิพากษาศาลชั้นต้นเช่นนี้นะครับ ฝ่ายโจทก์หรือจำเลยก็จะอุทธรณ์ได้หรือไม่นั้น ในปัญหาข้อเท็จจริงให้พิจารณาจากปวิอาญามาตรา หนึ่งเก้าสาม ทวินะครับ มาดูข้อเท็จจริงข้อห้ากันต่อนะครับ อัยการโจทก์ก็ยื่นอุทธรณ์นะครับ ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่หนึ่งไม่มีความผิดตามมาตรา สองแปดแปด แต่มีความผิดตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง นะครับ ก็คือลงโทษจำคุก สิบ ปี ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด แล้วคงจำคุก ห้า ปี รวมกับโทษจำคุกในความผิดฐานพยายามข่มขืนและกระทำชำเรารวมเป็นจำคุก เก้า ปีนะครับ แล้วก็ศาลอุทธรณ์ลงโทษจำเลยตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง ได้นะครับ ทั้งที่โจทก์ไม่ได้ขอให้ลงโทษนั้น เป็นผลของการใช้ ประมวลกฎหมายปวิอาญามาตรา หนึ่งเก้าสอง นะครับ ดูต่อในชั้นฎีกานะครับอัยการโจทก์นะครับก็ยื่นฎีกาครับ มีปัญหาในชั้นฎีกาว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเจตนาฆ่าผู้ตายตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่ ซึ่งศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสองบัญญัติว่าการกระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึก ในการที่กระทำและในขณะเดียวกันผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นนะครับ ส่วนวรรคสามก็บัญญัติว่าถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง อันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นมิได้นะครับ ดังนั้นการที่จำเลยที่หนึ่งน่ะมีเจตนา ฆ่าได้เนี่ยจำเลยที่หนึ่งก็ต้องรู้ก่อนว่า ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของภายนอกของความผิดตามมาตราสองแปดแปดก็คือ หนึ่ง ผู้ใด สอง ฆ่า สาม ผู้อื่น กล่าวคือจำเลยที่หนึ่งต้องรู้ข้อเท็จจริงว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นการฆ่าและรู้ด้วยว่าวัตถุแห่งการกระทำเป็นผู้อื่นนะครับ หมายความว่าผู้อื่นนั้นยังมีชีวิตอยู่ หากจำเลยที่หนึ่งเข้าใจว่าผู้อื่นน่ะ ตายไปแล้วนะครับ ก็ไม่ถือว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าผู้อื่น คดีนี้ข้อเท็จจริงได้ความว่าโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นขณะเกิดเหตุ แต่ข้อเท็จจริงรับฟังได้เป็นยุติว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ย พยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้ตายโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายจนหมดสติ แล้วนำไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำโดยเข้าใจว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว ซึ่งโจทก์ก็ฎีกายอมรับว่า ขณะที่จำเลยที่หนึ่งนำผู้ตายไปทิ้งอ่างเก็บน้ำนั้น จำเลยที่หนึ่งสำคัญผิดว่าผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายแล้วนะครับ ดังนั้นการกระทำของจำเลยที่หนึ่ง จึงถือว่ามีเจตนาฆ่าผู้ตายเนี่ย ไม่ได้นะครับเพราะว่าจำเลยที่หนึ่งไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด อันจะถือว่าจำเลยที่หนึ่งประสงค์ต่อผลหรือว่าย่อมเล็งเห็นผลก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสามที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่ง ไม่มีเจตนาฆ่าผู้ตายตามมาตราสองแปดแปด แต่เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด สองเก้าหนึ่ง นั้น ศาลฎีกาก็เห็นพ้องด้วยนะครับ แล้วก็พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ภาคห้านะครับ อ่าแล้วเรามาดูอีก หนึ่งฎีกาในมาตรา สองเก้าห้า นะครับ สองเก้าห้า เนี่ยก็มีองค์ประกอบอยู่คือ ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ ก็คือบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ต้องมีเจตนาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะ จะมาดูฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดหกทับสองห้าหกสาม นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพนักงานสอบสวนมีมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แต่ว่าในนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ใช้มาตรา สองเก้าห้า ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าศาล มีคำพิพากษายังไงนะครับ ในฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดหกทับสองห้าหกสาม นะครับ เนื้อหาในตอนหนึ่งก็จะมีอยู่ว่าจำเลยใช้มือชกศีรษะผู้เสียหายที่หนึ่งจำนวนสองครั้งนะครับ และใช้มือบีบลำคอผู้เสียหายที่สองอย่างแรง จำเลยไม่ได้ใช้อาวุธปืนในการทำร้ายและผลจากการทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่หนึ่ง มีแผลฟกช้ำเส้นผ่าศูนย์กลางสองเซนติเมตร ที่บริเวณหลังหูขวา แล้วก็ผู้เสียหายที่สองมีแผลฟกช้ำคล้ายรอยน้ำ มือนะครับบริเวณลำคอ ซึ่งบาด ซึ่งบาดแผลของผู้เสียหายทั้งสองเนี่ย ใช้เวลารักษาประมาณห้าวันนะครับ ดังนี้ ก็ยังถือไม่ได้ว่าเป็นอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจตามมาตราสองเก้าห้า ก็จะเป็นเพียงความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ความผิด ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามมาตราสองเก้าห้านะครับตามฟ้องเนี่ย รวมการกระทำหลายอย่างซึ่งแต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลย ในการกระทำตามที่พิจารณาได้ความตามมาตราสามเก้าหนึ่งได้นะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งเก้าสองวรรคท้ายนะครับ ฎีกานี้ก็จะมีหมายเหตุอยู่สองข้อด้วยกันนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งนะครับก็เป็นเรื่อง พนักงานสอบสวนเนี่ยมีดุลพินิจรวบรวม หรือไม่รวบรวมพยานหลักฐานใดเข้าไว้ในสำนวนการสอบสวนก็ได้นะครับ จำเลยมีหน้าที่ถามค้านพนักงานสอบสวนนะครับ เรื่องการสอบคำให้การพยานบุคคลอื่นที่เห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ และการขอภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเกิดเหตุนะครับ ส่วนในเนื้อหาหมายเหตุข้อที่สองก็จะเกี่ยวกับ การใช้มาตราสองร้อยเก้าสิบห้านะครับ ก็คือความผิดตามมาตราสองเก้าห้าเนี่ย ศาลเนี่ยต้องพิจารณาถึงการกระทำของจำเลยและ บาดแผลที่ผู้เสียหายได้รับประกอบกันนะครับก็เหมือนกับว่า ฎีกานะครับศาลฎีกานะครับจะพิจารณาจากบาดแผลเป็นสำคัญนะครับ